การสัมมนาเชิงปฏิบัติการสร้างสรรค์ผลงานศิลปกรรมในระดับชาตินะครับหรือโฮมมินครั้งที่สองนะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากคณาจารย์จากทุกๆมหาลัยทั่วประเทศ กับเรานะครับ กับกระยาศาสตร์และสร้างสรรค์และศิลป และจากนั้นนะครับยังมีท่านศาสตราจารย์ดรสามารถจับโจรนะครับจาก มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมานะครับ
สวัสดีครับ
เออจันเดชเจ้าของ
เจ้าของเจ้าของบ้านเนี่ยครับผมครับ
เจ้าของเจ้าของครับ อาณาจักรในของเขาหมดเลย
โอ้ ไม่ได้เข้ามากี่ไร่ตรงนี้เนี่ย สองไร่ครับ นี่บ้านอาจารย์แดนอยู่ไหนเนี่ยอาจารย์เดชอยู่นี่แล้วอาจารย์แดนอยู่ไหน
จันแดนอยู่โน่นนะ
ในพิธีเปิดโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการสร้างสรรค์ผลงานครับหรือว่าโครงการสัมมนาหรือโฮมินครั้งที่สอง ที่บ้านอาจารย์วันนี้ก็มีท่านผู้ใหญ่นะครับและก็คณาจารย์ต่างๆจากทั่วประเทศนะครับที่เดินทางเข้าร่วมแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปครับอาจารย์ครับตั้งแต่วันที่สิบห้าจนถึงวันที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับหอศิลป์มหาวิทยาลัยขอนแก่นอีกครั้งหนึ่งนะครับเกียรติทุกท่านนะครับและคณาจารย์และศิลปินนะครับตลอดจนทีมงานต่างๆและผู้เข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการสร้างสรรค์ผลงานศิลปกรรมของคณาจารย์และศิลปินในระดับชาตินะครับหรือโฮมินครั้งที่สองมหาวิทยาลัยราชภัฏ นครราชสีมานะครับ ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลต้องกราบขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับฝั่งโน้นนะครับท่าน อาจารย์เดชนานกลางครับท่านศิลปินผู้ประสานงานต่างๆจัดสถานที่ครั้งนี้นะครับและท่านประธานจัดงานของเรานะครับท่านรองศาสตราจารย์ดรนิยม วงศ์พงษ์คำนะครับท่านรองอธิการบดีฝ่ายศิลปวัฒนธรรมและเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะครับ
วิเชียร จันทรโณทัย นะครับท่าน รองศาสตราจารย์ดรนิยม วงศ์พงษ์คำ ท่านรองอธิการบดีฝ่ายศิลปวัฒนธรรมและเศรษฐกิจสร้างสรรค์ จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น ท่านคณบดี คณาจารย์ศิลปิน ผู้เข้าอบรม รวมถึงท่านนายกเทศมนตรีด่านเกวียนที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ผมก็รู้สึกยินดีและก็ดีใจนะครับที่ได้มาร่วม ในงานวันนี้ ผมก็เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์ด้านประติมากรรม แต่เป็นประติมากรรมอีกรูปแบบหนึ่ง แต่วันนี้เนี่ย เป็นการสร้างสรรค์ ในศาสตร์ของเซรามิก จะเป็นเซรามิกจะเป็น pottery ที่ผ่านกระบวนการหลอมหล่อแล้วก็ใช้ไฟก็อยู่ในลู่ในสายในเวเดียวกัน ที่นี่ไม่ใช่ที่ไกลสำหรับผม เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สามสิบหก เนี่ย ผมได้อาศัยบารมีของประติมากรผิวสีเดชนานกลางเนี่ย ในการสร้างสรรค์ ผลงาน นะผมมานั่งอยู่ที่นี่เนี่ยเป็นเวลานาน นะพี่เดชของผมเนี่ย ให้ความอนุเคราะห์ ทั้งพื้นที่ทั้งเนื้อดินทั้งเครื่องจักร รวมไปถึงเตาอัพรับที่ใช้เผางานด้วย ตรงนี้อยู่ในใจผมเสมอ นะครับท่านแดนวรามิตรเนี่ย บอกผมว่า จะมีการเปิด งานปฏิบัติการสร้างสรรค์ หรือว่าปฏิบัติการเวิร์กช็อปนี่นะ นะก็ขอให้ผมได้มาร่วมว่าจะเอาท่านใด เป็นประธานผมบอกเฮ้ยต้องท่านผู้ว่าสิ ท่านผู้ว่าเนี่ย เป็นท่านเป็นคนที่ชอบ และก็เสริมส่งในด้านศิลปะวัฒนธรรม อันดับหนึ่งของโคราชเลยจะเห็นได้ว่าท่านทุ่มเทในการทำประติมากรรมหรือว่าศิลปะไทยแลนด์เบนาเล่ที่โคราชที่ผ่านมาเมื่อวานนี้หรือเมื่อวันก่อนเนี่ยก็เพิ่งมอบธงส่งที่ เชียงรายทั้งที่ภารกิจท่านเยอะ นะผมก็เลยซิกแนวไปที่หน้าห้องบอกการช่วยเรียนท่านผู้ว่าหน่อยท่านพอจะว่างไหมมาเป็นพี่น้อง มาเป็นประธานให้กำลังใจกับศิลปินกับนักวิชาการ ยี่สิบหก จากสถาบันทั่วประเทศเนี่ยท่านมาได้ไหมบอกได้ครับแล้วท่านก็มาจริงๆตบมือท่านผู้ว่าเลยครับ ผมคิดว่าคำว่าด่านเกวียนร่วมสมัยเนี่ย ถ้าเป็นแค่ชื่อ ก็คงจะสื่อถึงผู้ชมไม่ได้ แต่เราเนี่ยใช้คำว่าศิลปะและก็วัฒนธรรมในการเชื่อมโยง ศิลปินด่านเกวียนเนี่ยถ้าศึกษาประวัติศาสตร์จะเห็นว่าการทำพัทธรีเนี่ย ทำเพื่อใช้ในกิจกรรม ครัวเรือนเป็นส่วนใหญ่ แต่เนื่องจาก ยุคสมัยเปลี่ยนไปเมื่อสามสิบปีที่แล้วเนี่ยท่านจะมองเห็นนะครับว่า ความนิยมดินเผาโดยเฉพาะด่านเกวียนเนี่ยสูงมาก เสียเดชนานกลางเนี่ยส่งออกยุโรปไม่รู้กี่ประเทศ ส่งไปส่งมาเมื่อก่อนก็พุ่งขึ้น กลับมาก็เตี้ยลงก็พุ่งขึ้นก็เตี้ยลง อันนี้มันอยู่ที่ความนิยมแต่ต้องให้กำลังใจกัน นะครับเพราะความเป็นด่านเกวียนเนี่ยเราใช้ทรัพยากร ที่เป็นดิน ดินตะกอนพัดพาจากแม่น้ำมูลเนี่ยเนี่ยผมเคยไปขุดแหล่งดินเดิมอยู่ตรงนี้นะเอามาทำวิจัยเนี่ยผมเป็นคนตั้งสมมติฐานของวิชาการว่า ดินทุกที่ทำพัทเทอรี่ได้ มันอยู่ที่ส่วนผสม นะครับการใช้ในครัวเรือนการใช้เครื่องปั้นดินเผา หม้อโอ่งน้ำดื่มอะไรต่างๆความนิยมลดน้อยไปด่านเกวียนร่วมสมัยเนี่ยก็เลยเป็นการจุดประกาย จุดประกายให้ฉายภาพไปเห็นว่า เราจะได้ใช้ประโยชน์และก็คุณค่าจากดินเนี่ยมันมากกว่าการทำหม้อทำไหนะในเลเวลของความนิยม อันนี้คือสิ่งที่จังหวัดนครราชสีมาได้รับนะครับ การปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ยผมก็เลยคุยกับท่านนิยมวงศ์พงคำว่า เออพี่ ผมเห็นงานดีๆหลายชิ้นเลย นะชิ้นใหญ่ๆเอาไปสิบกว่าปีจะเห็นหม้อไหกระถางอะไรดินเผาวางอยู่แถวถนน ถ้าเขาอยู่ในห้องนิทรรศการห้องแสดงเนี่ยจะสวยแต่พอไปอยู่ข้างถนนก็กลายเป็นพอยเป็นจุดเล็กๆอันนี้คือความเข้าใจ นะครับวันนี้เนี่ยเรามีศิลปินนักวิชาการศิลปินอิสระที่จะมาช่วยรังสรรค์ความเป็นด่านเกวียนร่วมสมัยเนี่ยผมก็คิดว่าจะทำให้งานครั้งนี้เนี่ยได้รับความน่าสนใจนะครับท้ายสุดเนี่ยโฮมดินครั้งที่หนึ่งจัดมาแล้ว ครั้งก่อนผู้เข้าอบรมห้าสิบคน มาครั้งนี้ครั้งที่สองอบรมแปดสิบห้าคนบารมีล้วนๆท่านนิยมวงศ์พงคำตบมือท่านนิยมหน่อยครับ ผมก็หวังว่าการจัดงานครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ ต่อพี่น้องศิลปิน ต่อประชาชนชาวโคราชต่อผู้นำท้องถิ่นองค์กรทุกท่านจะได้ประโยชน์จากการจัดในครั้งนี้ ผมในฐานะที่ท่านนิยมวงศ์พงคำเนี่ยขอให้มากล่าวต้อนรับศิลปินก็มีแต่เพื่อนเพื่อนฝูงพี่น้องกันทั้งนั้นเนี่ยก็ขอให้ท่านอยู่ห้าวันมีความสุขนะครับสนุกกับการเล่นดิน นะครับแล้วก็งานทุกชิ้นจะได้ไปจัดนิทรรศการมหาวิทยาลัยใหญ่ที่สุดของภาคอีสานคือมหาวิทยาลัยขอนแก่น นะครับก็ขอให้พวกเรานั้น จงจดจำและก็บันทึกประวัติศาสตร์หน้านี้เอาไว้ผมก็คิดว่านะท่านนิยมนะจะมีโฮมดินครั้งที่สามเกิดขึ้นอีกแน่นอนนะครับขอบคุณมากแล้วก็สวัสดีพวกเราทุกคนชื่นชมทุกคนครับขอบคุณครับ
ครับกราบขอบพระคุณท่านศาสตราจารย์ดรสามารถจับโจรนะครับจากมหาราชภัฏนครราชสีมาเป็นอย่างสูง
ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านผู้บริหารมหาลัย ท่านนายกเทศมนตรี ท่านศิลปินมรดกอีสานวันนี้เรามีศิลปินมรดกอีสานอยู่สองท่านนะครับ ก็คือพี่เปียกนะครับขออนุญาตพี่สุรพลยืนขึ้นให้พวกเราตบมือเพื่อเป็นเกียรติกับศิลปินมรดกอีสานนะครับ ตามจริงผมให้ท่านนั่งข้างหน้าบอกจะนั่งกับเพื่อน <laughs> อยู่กับท่านอาจารย์จรัญขอบคุณอาจารย์ดรสามารถจับโจรนะครับที่ได้ กรุณาทำหน้าที่ที่ดีมากแทนผมนะครับผมพูดไม่ดีอย่างท่านนะครับท่านพูดครอบคลุมหมดแล้ว แต่ยังไงก็ตามให้รายงานที่สองว่าที่ไปที่มายังไงโดยให้ดูวิดีทัศน์นะครับประมาณหนึ่งนาทีหลังจากนั้นก็จะเป็นภาพนิ่งเพื่อจะเห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ โฮมดิน มันหมายถึงการรวมตัวของคนที่รักดิน รักในการสร้างงานศิลปะที่มาจากดิน ศิลปินชั้นเยี่ยม ศิลปินอิสระ ช่างพื้นบ้านและครูสอนศิลปะในระดับอุดมศึกษาในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ศูนย์กลางของจักรวาลของเราเลยนะครับ ถ้าไม่มีเดชนากลางก็ไม่มีโฮมดินครั้งที่หนึ่ง มันเป็นเครื่องยืนยันไปบุรีรัมย์ไปใครต่อใครอยากจะได้อะไรเราก็สนับสนุนกันนะครับในฐานะที่เราที่น่าจะรองรับได้ มากกว่าห้าสิบชิ้นด้วยเหตุนี้ก็แต่ สัญญาว่าเราจะทำไซส์ A ไซส์ B ไซส์ C ท่านมาถึงตรงนี้แล้วท่านยังเลือกได้อยู่นะเลยทำให้ท่านเห็นนะครับอันนี้คือของเก่า โฮมดินชุดที่หนึ่ง แล้วก็อยู่ภายใน installation ได้ประติมากรรมใครปรารถนาค่าของดินได้เห็นคุณค่าของงานศิลปะ วันนี้โคราชเป็นคนจุดประกายให้พวกเรานะครับโดยเฉพาะเดชนากลาง ช่วยขยับงานนี้ให้ขยายเผยแผ่ไปเรื่อยๆนะครับทุกสถาบันถ้ามันถ้าเรามีความคิดร่วมด้วยกันเราจะขยับเป็นที่เป็น
เรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะครับท่านวิเชียร จันทรโณทัยนะครับท่านให้เกียรติกล่าวเปิดโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการสร้างสรรค์ผลงานศิลป
วงศ์พงคำท่านรอง อธิการบดี ฝ่ายศิลปวัฒนธรรมและเศรษฐกิจสร้างสรรค์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะฮะศาสตราจารย์ดรสามารถจับโจร นะครับ ท่านนายกเทศมนตรีตำบลด่านเกวียนและคณะหลายท่านที่มาร่วมงานวันนี้ ท่านคณบดี คณาจารย์แล้วก็ศิลปิน ผู้หลักผู้ใหญ่จากหลายพื้นที่หลายกลุ่มหลายสถาบันโดยเฉพาะเจ้าของพื้นที่ นะครับอาจารย์เดชนานกลางอาจารย์แดนวรามิตรนะครับ ความจริงทั้งสองท่านได้กล่าวทั้งต้อนรับทั้งกล่าวทั้งรายงานก็จะ ทำให้เห็นภาพทั้งหมด หน้าที่แห่งนี้ ผมเอง ถึงแม้ว่าจะมีความรู้เรื่องศิลปะน้อย แต่ก็มีความสนใจแล้วก็ พยายามจะศึกษาดูไปเดินดูภาพศิลปะ ที่เรา ขอศิลปินจากสามจังหวัดคือจังหวัดนครราชสีมาจังหวัดกระบี่และจังหวัดเชียงรายเอามาแสดงที่ Terminal Twenty One เป็นการประกอบงาน Thailand Biennale สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ใช้เวลาเดินทางดูก็ใช้เวลานานพอสมควร ก็มีความสนใจ ผมเองกับ ที่ด่านเกวียนนี้อาจารย์สามารถเล่าความเป็นมาของด่านเกวียนได้มากมาย ด่านเกวียน ผมคิดว่าเป็นเป็นหน้าตาแล้วก็เป็นชื่อเสียงของจังหวัดนครราชสีมา แต่หลายครั้งเราพยายามจะรื้อฟื้นด่านเกวียนขึ้นมาผมเองมาแล้วได้มาพูดคุยกับทางผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ศิลปินในพื้นที่ หลายครั้งว่าจะทำอย่างไรที่เรา จะปลุกด่านเกวียนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง อย่างที่ อาจารย์สามารถนะครับอาจารย์นิยมบอกว่า ถ้าเรื่องเซรามิกอะไรต่างๆมันอาจจะต้องเป็นด่านเกวียนนะฮะ แต่ในเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยบางครั้ง มันก็เป็นไปตามกาลเวลามันมีขึ้นมีลงมีความซบเซา เมื่อประมาณสองปีที่แล้ว ผมเองก็พยายามจะร่วมกับทาง ชุมชนก่อนหน้านั้นอีกผมย้ายมาปีแรกๆเราพยายามจะทำแลนด์มาร์คที่ด่านเกวียน นะครับ ก็มีปัญหาการปั้น ศิลปกรรม ของใหญ่ๆของด่านเกวียนที่จะไปตั้งริมถนน พอได้งบประมาณมาให้งบประมาณมา บางพื้นที่ทางหลวงไม่ยอมบางพื้นที่ตั้งไม่ได้ก็เป็นปัญหาเรื่องการเบิกจ่ายงบประมาณไปหมดนะครับ ก็มีปัญหา ต่อมาเราก็พยายามมาจัดงานเป็นวัฒนธรรมถนนคนเดินด่านเกวียนเมื่อสองปีที่ผ่านมานะฮะ โดยผมไปดูแบบมาหลงหินพาวของจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็พยายามมา ก็ได้รับการตอบรับดูพี่น้องก็สนใจช่วยกันพัฒนาแล้วก็ปลุกด่านเกวียนในรูปแบบต่างๆซึ่ง ผมว่าทางราชการเข้ามาก็อาจจะได้มาเป็นช็อตมาจัดอีเวนต์เป็นช็อตแล้วก็ออกไปแต่คนที่จะอยู่ได้แล้วก็ทำให้ด่านเกวียนมันอยู่ แบบเข้มแข็งนี้ก็คือต้องทางท้องถิ่นทางท้องที่ต้องปลุกว่าเอ๊ะทำไมคนด่านเกวียน จะขึ้นมา เหมือนกับที่เขาเคยมาแล้วคนมามาก็อยากเห็นเรื่องใหม่ๆแล้วก็รูปแบบใหม่ๆวิถีชีวิตใหม่ๆอันนี้เป็นเรื่องที่เรากำลังทำกัน แต่วันนี้มีความรู้สึกอยู่สองสามอย่าง อย่างที่หนึ่งนะฮะ มีความภาคภูมิใจที่ทางท่าน อาจารย์นิยมกับทีมงานได้เลือกที่จังหวัดนครราชสีมามาเป็นพื้นที่ที่จะทำโฮมดิน นะครับอันนี้ดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจสีมาด้วยความยินดียิ่งนะครับเราดีใจที่ท่านมาแล้วมาเป็นแขกมาเป็นเกียรติให้กับเรา มีความรู้สึกที่หนึ่งดีใจความรู้สึกที่สอง มีความรู้สึกเสียดายว่าเอ๊ะทำไมโฮมดินหนึ่งผมไม่ได้มา พยายามถามท่านคณบดีดูว่าเขาโฮมดินหนึ่งเขาจัดที่ไหนเนี่ย นะครับผมคิดว่างานลักษณะนี้ถ้าเชิญแล้วผมมักจะมาอยู่เสมอนะฮะถ้าเป็นงานศิลปะงานด่านเกวียนอะไรนี่ผมมักจะมาอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นเวลาอย่างไรผมก็จะหาเวลามาไม่มาวันเปิดก็มาวันเยี่ยมอะไรทำนองนั้น อันนี้ไม่ได้มา ประเด็นที่สามฮะ ความรู้สึกที่สาม คือผมเรียนกับอาจารย์นิคมไปแล้วอาจารย์สามารถไปแล้วว่ากำลังสร้างศาลากลางจังหวัดหลังใหม่ขึ้นมานะครับซึ่งกว่าจะสร้างเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะยุ่ง เพราะว่า โคราชที่เคยจะย้ายศาลากลางไปที่ตรงโคกกรวด แล้วพอได้งบประมาณมาปีหนึ่งมีการเดินขบวนมีประท้วงทั้งไม่ให้ย้ายทั้งอะไรต่อมีอะไร ท้ายสุดเงินตกไปเลยฮะไม่ได้ แล้วพอผมดูพื้นที่จะสร้างอีกหนึ่งเนี่ยมันไม่ปันมันถ้าจะรอการประชาคมเพื่อจะไปไหนมาไหนไทยเนี่ย ก็ต้องรื้อหอประชุมเปรมตินสุรานนท์ซึ่งอยู่ด้านหลังแต่เป็นเงินที่บริจาคโดยพี่น้องประชาชนและชื่อเปรมตินสุรานนท์ ไม่มีใครกล้าสั่งให้รื้อหอประชุมตรงนั้น เพราะฉะนั้นแบบสำเร็จรูปของกระทรวงมหาดไทยก็ใช้ไม่ได้ ผมต้องขอให้ทางกรมโยธาธิการออกแบบให้เป็นการเฉพาะก็ใช้เวลาประมาณอีกนานก็เสียไปปีงบประมาณปีหนึ่ง แล้วก็ปีต่อมาก็ต้องไปออกแบบนี้ไปวิ่งเพื่อจะตั้งขอตั้งงบประมาณก็ใช้เวลาอีกปีหนึ่งกว่าจะได้งบประมาณก็ปีที่สาม ที่จะได้เอาผลงานศิลปินเด่นๆเนี่ยนะฮะไปไปตั้งไปตั้ง ท่านเป็น <coughs> ประติมากรรมต่างๆไปตั้งเนี่ยผมคิดว่าการเป็นหอศิลป์มันก็จะดูดีขึ้นนะฮะ ความจริงเพิ่งเห็นรูปแบบอย่างนี้แต่เสียดายว่าผมจะเกษียณก็กำลังตั้งงบประมาณเมื่อสามปีที่แล้วทำงานสีน้ำโลก บอกตรงยังไม่ขยับเลยเพราะวัฒนธรรมก็ยังไปพ่อแพร่พ่อแพร่กับไทยแลนด์เบนเล่อยู่นะฮะ ตอนนี้ยังไปไม่ถูกกันเหมือนกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์ไปช่วยด้วยเพราะฉะนั้นคือผมเห็นว่ารูปแบบอย่างนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วเป็นเรื่องที่ดี ตอนที่จะรวม ศิลปิน รวมกันผมอ่านนะก่อนจะมานะฮะพจน์นะฮะซึ่งเราจะได้ประโยชน์ ผมเอง รู้จักอาจารย์เดชอาจารย์แดนมาแต่ก็ไม่เคยมาที่บ้านอาจารย์เขาเลยส่วนใหญ่ก็จะอยู่งานทางด้านหน้าบ้างอะไรบ้าง วันนี้ก็ได้เห็นครับ แล้วก็ต้องขอบพระคุณที่ทางท่าน รองที่การมหาลัยขอนแก่นนะฮะฝ่ายศิลปวัฒนธรรมและเศรษฐกิจสร้างสรรค์ได้เลือกพื้นที่ของด่านเกวียนพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาเป็นพื้นที่จัดงาน แล้วก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ เสียสละเวลามาอยู่ที่โคราชนะฮะห้าวันนะฮะก็ถือว่าเป็นเวลาที่ไม่น้อยผมคิดว่าพวกเราเองมีความดีใจที่ท่านมานะครับบอกท่านนายกชลินได้ผมคิดท่านนายกชลินก็สื่อสารกับผมได้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับเราอยากให้ท่านมีความสุขแล้วก็ สามารถที่จะสร้างสรรค์งานตามที่ท่านเจตนาได้อย่างมีประสิทธิภาพมีประสิทธิผลนะฮะ ผมเองอีกครั้งหนึ่ง ขอต้อนรับทุกท่านที่มางานโฮมดินสองและคิดว่าขณะนี้ ทุกคนทุกฝ่ายพร้อมกันแล้วก็ขออนุญาตเปิดงานโฮมดินสองณด่านเกวียน อำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาณบัดนี้ขอบพระคุณครับ
ครับกราบขอบพระคุณท่านอธิบดีฝ่ายศิลปวัฒนธรรมและเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะครับมอบของที่ระลึกแก่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา นะครับ ครับขอเสียงปรบมือดังนะครับอาจารย์เดชและท่าน รอง และท่านส่งมอบให้ท่านอาจารย์เดชนานกลางด้วยครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์วัชระวชิรภัทรกุลนะครับ อาจารย์ สุรพลปัญญาวชิระครับท่านศิลปินหมวกอีสานด้วยเช่นกันนะครับกราบขอบคุณท่านนักศิลปกรรมศาสตร์นะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรบดินทร์เปล่งลีประคุณนะครับ ไปขอนแก่นนะครับ ท่านผู้บริหารมหาวิทยาลัยขอนแก่นท่านผู้บริหารและก็ศิลปนอกอาคารนะครับ
ไม่พูดอะไรเลย
เดินเดินครับไปเลยครับเชิญครับ ตั้งหลักได้ไหมนะครับ
ครับ mini heart ครับ mini heart ครับ
บอกมาว่า
mini heart ครับ พอแล้วมั้ง
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณนะผู้ว่าจังหวัดนครราชสีมา
เรือแต่แต่ผมดูว่าสวยนะเรือ
แต่ผมก็มีชิ้นนี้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 
ติดตามนะครับ
อ่ะอันนี้คือสีครับผมผมแสดงเห็นว่านี่คือของด่านเกวียน
จะที่ทีมงาน
จะมีเป็นรูปผีเสื้ออยู่ที่สวนสัญลักษณ์
ตรงตรงร้านทอง
ใช่ใช่ครับ
อ๋ออันนั้นก็
อันนี้ไม่ใช่เป็นเล่ครับอันนี้เป็นของคนโคราช
ทำไม่ได้หาเสียงนะครับท่านคณบดีอามกำลังแจกของนะครับ
ตัวนั้น เดิมนะครับ แต่ว่ามันเป็น
พวกศิลปินเขานอนไหนครับพี่
ครับเลยแล้วเอามาปรับด้านเทคนิคและและแนวความคิดครับ
อันนี้จะเป็นงานพวกปฏิมากรรมพวกเกี่ยวกับภูมิทัศน์และแนวเกษตร
เออนี่อันนี้ผมน่าจะสนใจเยอะนะ
อันนี้ได้ได้เรื่องราวมาจากเส้นใยครับเส้นใยหรือผ้าผ้าพื้นถิ่นอีสานเนี่ยนะครับ
หลายภาค
เราเอาฟอร์มฟอร์มมา
อ๋อ
แล้วด้าน
ไม่ธรรมดา
แต่ว่าเราเราเราต้องอีกด้านหนึ่งก็อีกอีกสามสี่ชิ้นครับขนาดขนาด
อืม
ขนาดใหญ่แต่เราจะตั้งเป็นการยังขาดไอ้ประติมากรรมที่มันเป็น
เอาพวกนี้ เอาไปตั้งตามมุมถนนมุมอะไรพวกนี้เนาะ
ใช่ครับใช่ครับคือคือไอ้
แต่ขนาดต้องใหญ่แล้วนะท่านเพราะว่าไอ้เป็ด
เดี๋ยว ก็เป็น
จะกิน
เป็นโครงการกันที่ผมเคยเสนอว่า
ใช่
ครับ
เออบอก
ครับใน
ของ
นี่ทำใน
พื้นที่
โคราช
ด่านเกวียนนะ
ครับ
อันนี้ก็กลุ่มหนึ่งครับ
จะเล็กเกินไปไหม
ครับครับ
พอดีก็เอาเรื่องสีพวกกลุ่มสเตนมาใช้ใช้ในในประติมากรรมเพื่อเกิดมิติ
แต่คนปั้นเสร็จแล้วไปวางขายแต่เขาอยากดู
ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่างเงี้ย
ครับ
แดนเวลามาทำงานทำที่นี่เหรอหรือ
ใช่ครับ
มาทำที่นี่แต่บ้านอยู่ที่โน่น
ครับผมแล้วก็ต้องให้มันขึ้นให้ได้
เนาะ
ครับต้องขึ้นให้ได้
เดี๋ยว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 
มันไปไหนเดี๋ยวกำลังไปไหนพี่
กำลังไปไป
ในหมู่พี่น้อง
อืม
มาที่ประมาณ
จริงๆอ่ะเจอกันที่
เออ
ไม่ถึงโลกครับ
ไม่ถึงลง
ครับ
เอาละเดี๋ยวท่านผู้ว่าจะนั่นเองป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะอยู่
ขอบพระคุณทางมหาลัยขอนแก่นนะฮะที่เลือกพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งด่านเกวียนเนี่ยมาเป็นพื้นที่ที่จัดงานโฮมดินสอง ซึ่งพื้นที่ด่านเกวียนเป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์ทางด้านวัฒนธรรมของจังหวัดนครราชสีมาเลยทีเดียวอยู่คู่กับจังหวัดนครราชสีมามานาน คนโคราชนี่จะรู้จักด่านเกวียนตั้งแต่เกิดแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ ทางโฮมดินสองมาได้จัดกิจกรรมที่นี่ก็เป็นการ ช่วยเชิดชูพื้นที่ด่านเกวียน ให้ทางจังหวัดนครราชสีมานี่ก็ต้องขอขอบพระคุณนะฮะและในขณะเดียวกันวันนี้ก็ยินดีทราบว่าการรวมศิลปินโฮมดินในครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สองที่จะ นำงาน ที่ทำกันในวันนี้ไปตั้งที่หอศิลป์ที่มหาลัยขอนแก่นซึ่งก็เป็นการเรียกว่านำดินของจังหวัดนครราชสีมาไปแสดงก็ต้องขอขอบพระคุณที่ให้โอกาส
นะครับแต่ว่าเราจะบอกสองอย่างให้ไปเลือกเอา
เรียกว่าให้โอกาสจังหวัดนครราชสีมาได้มีส่วนร่วมในการ
เนาะ คร่าวๆมีที่พักอยู่สองที่ก็คือ
แสดงผลงานในครั้งนี้ และที่สำคัญคือผมคิดว่า
ลอยเกวียนกับ
งานที่ พี่น้องศิลปินจากทั่วสารทิศที่มาร่วมกันโฮมในวันนี้
โคราชรีสอร์ท รายชื่อถ้าอาจารย์คนไหนที่ไม่มีไลน์ด้วยอาจารย์มีไลน์แล้วแคปไลน์แล้วอยู่ในกลุ่มนะครับ
ก็คงจะไม่ใช่เฉพาะเป็น สมบัติของมหาวิทยาลัยขอนแก่นแต่จะเป็นสมบัติของชาติ
อาจารย์คนไหนไม่มีมีไหมครับไม่ได้อยู่ในกลุ่มครับ
ของแผ่นดินที่จะ
ไม่มีจะยุ่งยากนิดนึงนะครับ
นำมาซึ่งความ
ถ้ามีแล้วเดี๋ยวน้องเต่านะครับน้องเต่าจะบอกว่าท่านอยู่ที่ไหนนะครับ
สุขของคนที่ไปเยี่ยมไปชมนะครับวันนี้ก็รู้สึกยินดีมากที่ได้จัดกิจกรรมโฮมดิน
หรือท่านจะทำยังไงนะครับขอให้
ครั้งที่สองขึ้นที่
ขอให้น้องเต่าไปเล่ารายละเอียดเรื่องที่พักสำคัญนะครับเดี๋ยวจะหมดเวลาแล้ว
ด่านเกวียนเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็อยากให้มี กิจกรรมหลังอย่างนี้บ่อยๆ
ดีไหม
เพราะว่า
เอาเรื่องที่พักก่อนนะครับส่วนการกินเรากินที่นี่นะ
เราคิดว่าด่านเกวียนเนี่ยมีอีกหลาย ๆอย่างที่น่าสนใจครับต้องขอขอบคุณมหาวิทยาลัยขอนแก่นด้วยนะโอกาสนี้ด้วย
เย็นนี้กินที่นี่เดี๋ยวเราจะเตรียมปาร์ตี้กันที่นี่นะครับปาร์ตี้แบบ
ผมขอบพระคุณครับ
New Normal นะครับ
ครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
เชิญน้องต่ายครับ